ปัญหาภัยแล้งและปัญหาราคายางพาราตกต่ำส่งผลให้เกษตรกรมีรายได้ไม่เพียงพอต่อการดำรงชีพถือเป็นปัญหาใหญ่ที่รัฐบาลกำลังเผชิญและหาแนวทางแก้ไขเพื่อให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้นทางเลือกที่จะช่วยเสริมรายได้ให้กับเกษตรกรมีอยู่ด้วยกันหลายแนวทางหนึ่งในนั้นคือไข่มดแดงช่วยชาติซึ่งเป็นผลงานวิจัยเกี่ยวกับภัยแล้งที่ถูกนำมาแสดงภายในงานเกษตรแฟร์ 2559 ภายใต้แนวคิดเกษตรศาสตร์นำไทยสู้ภัยแล้งรองศาสตราจารย์เดชาวิวัฒน์วิทยาคณะวนศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ผู้คิดค้นงานวิจัยไข่มดแดงช่วยชาติบอกว่าไข่มดแดงนับเป็นอาหารยอดนิยมของคนไทยที่มีราคาค่อนข้างแพงซึ่งทุกคนสามารถเลี้ยงได้ทั่วประเทศที่สำคัญการเลี้ยงมดแดงยังมีต้นทุนต่ำหรือไม่มีต้นทุนในการเลี้ยงอีกทั้งไข่มดแดงยังสามารถสร้างรายได้ดีให้กับผู้เลี้ยงวันละไม่ต่ำกว่า 300-1,000 บาทซึ่งนับเป็นรายได้เสริมให้กับเกษตรกรด้วย
การเลี้ยงมดแดงเนี่ยผมมองว่าเขามีผลผลิตช่วงหน้าแล้งพอดีเลยก็คือมกรากุมภามีนาเมษาแล้วก็อย่างณวันนี้เรากำลังประสบภัยแล้งพอประสบภัยแล้งเราปลูกอะไรไม่ได้เลยก็ทำให้เราขาดรายได้แต่มดแดงอ่ะมันสามารถมาเติมเต็มในช่วงนี้ได้ผมมั่นใจว่าอย่างน้อยวันละ300ถึง500 บาทเนี่ยถ้าเกิดเขามีการเลี้ยงอย่างต่อเนื่องนะผมคิดว่าชาวบ้านเนี่ยสามารถจะอยู่รอดได้แล้วไข่มดแดงการเลี้ยงก็ไม่ได้ยุ่งยากซับซ้อนอะไรเลยนะต้นทุนก็ไม่ต้องมีเงินสักบาทก็สามารถทำได้
แม้ว่าการเลี้ยงมดแดงจะสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรเป็นอย่างดีแต่ไข่มดแดงที่พบในธรรมชาติมีปริมาณค่อนข้างน้อยโดยหนึ่งรังจะให้ผลผลิตไข่มดแดงประมาณ 10 กรัมถึง 300 กรัมเท่านั้นและนี่จึงเป็นจุดเริ่มต้นของการวิจัยให้ได้ไข่มดแดงที่มีปริมาณมากขึ้นรังละ 1-3 กิโลกรัมซึ่งปัจจุบันสามารถทำได้สำเร็จแล้วถือเป็นการผลิตรังมดแดงที่ใหญ่ที่สุดในโลกหรือได้ปริมาณมากที่สุดในโลกต่อรัง ในส่วนของเทคนิคการเพิ่มผลผลิตไข่มดแดงนั้นรองศาสตราจารย์เดชาบอกว่าสิ่งสำคัญอยู่ที่ต้นไม้โดยต้นไม้ที่เหมาะจะเลี้ยงต้องเป็นไม้ไม่ผลัดใบมีใบอ่อนอย่างมะม่วงหรือชมพู่จากนั้นก็มาดูที่อาหารของมดแดงซึ่งต้องเน้นให้อาหารที่มีโปรตีนสูงอย่างแมลงเศษเนื้อและน้ำหวานเพียงเท่านี้ก็ช่วยเพิ่มผลผลิตไข่มดแดงให้มากขึ้นได้แล้ว
ปล่อยธรรมชาติเพราะว่าจะต้องดูแลยังไงบางอย่างเนี่ยต้นไม้ผลัดใบปุ๊บอ้าวพอจะออกไข่เขาก็ย้ายไปที่อื่นแล้วนั้นเราต้องเลือกต้นไม้ที่ไม่ผลัดใบด้วยนะเพราะนั้นเราให้อาหารสมบูรณ์ได้อย่างหนึ่งบางครั้งหน้าแล้งมันไม่มีอาหารนะนั้นอาหารขาดปุ๊บเขาก็ไม่สามารถสร้างไข่ได้เยอะนี่แหละก็ทำให้รังเขาได้รังเล็กไงแต่ถ้าเกิดเราให้อาหารอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆทุกวันอาหารก็ยังบอกอะเป็นพวกกลุ่มแมลงก็ได้หรือที่เรากินเหลือกินเหลือใช้อย่างเช่นเศษอาหารตอนเช้าตอนกลางวันตอนเย็นพวกประเภทเนื้อเนี่ยนะให้เขากินทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ยผมว่ามกราคมกุมภาพันธ์มีนาเราจะได้รังขนาดใหญ่แล้วก็ผลผลิตเยอะ
สำหรับฤดูที่เหมาะแก่การเก็บไข่มดแดงมากที่สุดอยู่ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนพฤษภาคมโดยราคาขายไข่มดแดงขณะนี้อยู่ที่กิโลกรัมละ 400-500 บาทไข่มดแดงจึงเป็นทางเลือกทางออกของเกษตรกรไทยที่จะช่วยกู้วิกฤตภัยแล้งและราคายางพาราตกต่ำ